อันนี้จะมาทำเค้กช็อกโกแลตบราวนี่แบบง่ายๆ อุปกรณ์ก็แค่หลักๆก็คือ 3 อย่างก็คือโอริโอ บิสกิต แล้วก็นมจืดของร้านนมปัง แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพหรือว่าอัลมอนด์สไลด์อะไรก็ได้ เริ่มจากบิดหักบิสกิต ไว้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ นำใส่เครื่องปั่น แล้วก็ใส่นมของเราลงไป จากนั้นก็จะใส่เบกกิ้งโซดาไปให้ขนมขึ้นฟู เสร็จแล้วก็ปั่นรวมกัน จากนั้นเราก็จะใส่ลงกระทะ แล้วก็ใช้กระดาษไขรอง เปิดไฟกลาง เอ้ย ไปไฟอ่อน ตกแต่งถ้าใครมีอะไรก็ตกแต่งก็ได้ ก็ประมาณ นี่นะคะ พอได้แล้วก็อันนี้เราตกแต่งด้วย M&M เพื่อความมีสีสันเนาะ พอได้เสร็จแล้วเราก็เอายกออกจากเตาแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ถ้าแช่ตู้เย็นก็จะอร่อยกว่าเดิม หรือว่าถ้าใครมีเตาอบก็สามารถใช้เตาอบได้นะคะ ถ้าแบบชอบกรอบก็ใช้เตาอบก็ได้
มาค่ะ มาค่ะ มาชิมกันค่ะ เค้กช็อกโกแลต top M&M นะคะ มาชิมกันเลยค่ะ ชิมกันเลยค่ะ รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ส่วนผสมน้อยอุปกรณ์น้อยนะคะ ครั้งนี้ ได้นะ ไม่หวานไม่ขมเกินไป นุ่ม อร่อยอ่ะ เยี่ยม สูตรนี้ใช้ได้นะไอวี่ ฝีมือไอวี่อีกแล้วค่ะ เชฟไอวี่ลงมือเองอีกแล้วค่ะ แป้งนุ่ม แล้วข้างบนอ่ะ กัดเป็น M&M อ่ะ มีช็อกโกแลตด้านในอร่อยกรุบๆเลยอ่ะ นุ่มละมุนมากค่ะ ให้3ผ่านเลยค่ะ งานนี้ฝีมือเขาเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ จากที่ครั้งแรกที่เป็นเค้กส้มอะค่ะ ทุกคน ได้ดูหรือยังคะเค้กส้ม เดี๋ยวอ้อแปะลิงก์ไว้ให้นะ ครั้งแรกนั่นคือแบบเปรี้ยวจี๊ด ครั้งที่2ก็จะบลูเบอร์รี่ชีสพายนะคะ แล้วก็อันนี้อีกคลิปหนึ่ง อร่อยใช้ได้เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการทำครั้งแรกนะคะ ต้องขอบคุณโควิดจริงๆ จะทำให้เรามีเชฟเพิ่มขึ้นอีก1คนนะคะ ลองไปทำกันนะคะ คุณแม่ๆทั้งหลายคะ ชวนคุณลูกทำกันนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยด้วยนะ วิธีการทำง่ายๆตามคลิปข้างบนเลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้อขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย